สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม ขายเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝาก สาม อี พี และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง ตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง เอมโปลีกับเลเช่ ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เอมโปลีกับเลเช่ศึกกัลโช่แข่งขันกันเที่ยงคืนครึ่ง เจ้าบ้านเอมโปลีตอบปาปาลบห้า เอมโปลีอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางครับ มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ในขณะที่เลเช่อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง มีอยู่ สิบหก คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของเอมโปลี ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม การลงทุนกำไร สอง เกม ขาดทุน สาม เกม ส่วนเลเช่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดพวกเขาเสมอ สาม แพ้ สอง ไม่ชนะเลย การลงทุนกำไรเกมเดียว แต่ก็ขาดทุนเกมเดียวที่เหลือเจ้าหมด การเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุด เอมโปลีเปิดบ้านชนะ สอง ครั้ง ที่เหลือก็เสมอกันไปหมด มันมีความก้ำกึ่งสูสีอยู่ในตัวของมันจริงๆ นะ สองทีมจากครึ่งตารางล่าง นะ สถานการณ์ในการลุ้นหนีตกชั้นนั้นแตกต่างกัน ดูแลเอมโปลีกำลังหนักกว่า เพราะว่าอยู่ในพื้นที่สีแดง ส่วนเลเช่นั้นก็ค่อนข้างจะสบายตัวนิดนึง สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกวันที่ผลเสมอในเหลี่ยมราคาพูนะ เปิด เปิดเหลี่ยมเสมอมาเลย ห้ารายยืนอยู่กับเหลี่ยมเสมอครบถ้วน ช่องหน้าบ้านขึ้นสามลงสอง ช่องทีมเยือนก็เช่นเดียวกันขึ้นสามลงสอง พูเลือกเสมอ แฮนดิแคปปอฟ้าลบห้าของเอมโปลี สี่เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และสี่เจ้าเดียวกันไปปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้เลือกผลเสมอกับเลือกบอลรองเลเช่ เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้วก็สูสีกันจริงๆ สวนรองเลเช่ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุด เน้นสุดตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ สวนรองเลเช่ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง และ อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ